สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเนาะของทางช่องนะคะ แนวทางเลขดับนะคะ เลขดับเลยนะคะ โอ้ ดับใหม่ของเราเอาอยู่ทุกดับเลยนะคะ ดับใหม่นะคะ เขียนไว้หัวมุม <laughs> ดับใหม่นะคะ 2 ก็เอาอยู่ อ่ะ เอาไว้ให้ลุ้นทิปนะคะ เอาไว้ให้ลุ้นทิปนะคะ ทุกคน โอ้ ชุด 3 ตัวได้โต๊ดอีกแล้วนะคะ โอ้ 7 หลักร้อยมาเน้นๆ เนาะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ 0 มาจริงๆ เนาะ โอ้ มาโหดมาร้ายมากเลยนะคะ 0 เสียดายที่แต้มแอดหลุดนะคะ แต้มหลุดเลยนะคะ ก็ขออภัยนะคะ เอ้ย 0 มาคักมาแน่เห็นเนาะ 02 นะคะ 7 โอ้ 7 มาอีหลีค่ะ โอ้ เจ้าแม่ให้ 407 นะคะ เลขติดของนางนะคะ เอ้ย เกือบนั่นนี่ มันออก 702 นะคะ มาดูสถิติของเรานะคะ สถิติแล้วก็เลขดับนะคะ เลขดับเลยนะคะ ถ้าดับสูตรใหม่นี่คงต้องรอนะคะ ดับสูตรใหม่ โอ้ ถ้าแอดให้ดับหลักร้อยทั้ง 3 ตัวนี่ดับอยู่หมดเลยนะคะ อ่ะ แสดงว่าสูตรใหม่ของเราใช้ได้นะคะ อ่ะ เก็บไว้ก่อนจ้ะ มาดูกันนะคะ 70207 นะคะ 70207 โอ้ ดับสุดยอดเลยเฮ้ย แทนที่สิเป็นเลขเด่นสุดยอด โอ้ย ปวดประสาทนำ 702 นะคะ ทุกคน 702 เนาะ มาเบิ้ลไหมนี่ แล้วมันก็เป็น 7 เลยนะคะ 70207 นะคะ วันจันทร์นะคะ 2 แล้วก็ 7 นะคะ เดินนะคะ แอดก็ติ๊กไปแล้ว หลักร้อย 3 ไม่มาจริงๆ นะคะ 3 นี่น่าตัดทิ้งเนาะ ไม่มาจริงๆ นะคะ เอา ตามนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่มาเนาะ เราก็มาดูกันนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนแอดให้ไปที่ดับ 6 ค่ะ ดับหลักหน่วยบนให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ทุกคน ให้ไปที่ดับ 6 ต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นสถิติวันพุธใช่ไหมคะ สถิติวันพุธเรายังไม่ได้ขึ้นเล่มใหม่กันเนาะ ยังไม่ได้ขึ้นเล่มใหม่กัน อ่ะ ให้ดูสถิติของวันพุธก่อนนะคะ เพื่อเอาไปเป็นประโยชน์นะคะ มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากๆ เลยนะคะ สำหรับหลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ เด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน มันมีประโยชน์นะคะ เห็นไหม 3 ไม่มาหลักร้อยมันก็ไม่มาจริงๆ นะคะ ยังไม่มีเล่มไหนขึ้นเล่มใหม่นะคะ สถิติมีแค่วันศุกร์ขึ้นเล่มใหม่เนาะ อันนี้ยังอยู่เล่มเก่าอยู่นะคะ มาดูนะคะ สถิติวันพุธนะคะ งวดล่าสุด 112 นะคะ 81 นะคะ 11281 นะคะ ทุกคน 11281 เนาะ โอ้ 1 นำโด่งเลยนะคะ นี่นะคะ วันพุธนะคะ วันพุธนะคะ เดินดีก็เห็นด้วยตาเปล่าก็จะเป็น 134 นะคะ 69 นะคะ 13469 นะคะ ทุกคน 13469 นะคะ นี่นะคะ 2 นะคะ 2 นะคะ ทุกคน 2 หลักร้อยยังไม่มา นี่เราจะดูสถิติตรงนี้นะคะ หลักร้อย 2 ยังไม่เดินนะคะ หลักร้อย 2 ยังไม่เดินเนาะ โอ้ย 702 คือมาเนี่ย 702 07 โอ้ 07 ชุดล่างเข้าตรงๆ เลยนะคะ สุดยอดมากเนาะ ชุดล่างนะคะ แต่ว่ามาชุดเต็มแอดว่าแล้วมันตกไปชุดเฮาตัด 15 ตัวนั้นเนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ตามนี้เลยเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ดูกันแล้วเนาะ ดูกันแล้วนะคะ ก็ไปละค่ะ 11281 นะคะ แสดงว่าวันพุธนี่มาแนวใดแล้วบาดนี้ เอามาดูกันก่อนนะคะ เลขงวดนี้เลขกระจายเลยนะคะ อันตรายค่ะ อันตรายดับแบบนี้นะคะ ถ้าดับเลขกระจายนี่อันตรายเลยนะคะ อ่ะ ดับ 6 นะคะ ดับ 6 นะคะ หน่วยบนค่ะ แคปเลยนะคะ บางท่านขี้เกียจคิดว่าซะ <laughs> เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวสูตรใหม่แอดจะมอบให้ตอนทีหลังนู่นละค่ะ เอานี่ไปก่อนนะคะ ไอ้ที่ทำทันค่ะ นั่นคิดไม่ทันนะคะ ดับ 6 นะคะ หน่วยบนนะคะ มาดู 10 บนของเรานะคะ ดับนี่สุดยอดเลยเนาะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ นี่นะคะ มาดูดับของเรานะคะ ดับของเราก็เข้าไปนะคะ ดับของเราก็เข้าไปที่ดับ 2 นะคะ ดับ 2 ค่ะทุกคน นี่ดับ 2 นะคะ ดับของเราเอาอยู่ค่ะ ดับ 5 เอาอยู่ เห็นไหมคะ ที่แอดสอนนะคะ เอาอยู่นะคะ ก็เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ รวมทั้งหลักร้อยสูตร ทั้งสูตรใหม่สูตรเก่านะคะ หลักร้อยก็เอาอยู่นะคะ อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ หลักร้อยเราก็เข้าเต็มๆ เนาะ 7 นะคะ หลักร้อยเราเข้าไปเต็มๆ ที่ 7 นี่นะคะ หกคู่บนหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ เด่นล้านค่ะ 2 มาแล้วนะคะ เต็มๆ นะคะ เลขติดบนล่างนางเข้า 470 นะคะ นี่นะคะ ดับของเราเอาอยู่หมดนะคะ มาดูดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับหลักร้อยของเราเนาะ นี่นะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ อันนี้ลืมเขียน เฮ้ย เดี๋ยวเขียนก่อนค่ะ ลืม ดับหลักร้อยของเรานะคะ อยู่ที่ดับ 9 นะคะ ดับหลักร้อยของเราอยู่ที่ดับ 9 อันนี้ให้ไปที่ นี่นะคะ แอดก็สอนทำแล้วนะคะ สอนทำค่ะ อ่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับ FC นะคะ เพื่อที่จะได้ประหยัดงบนะคะ ประหยัดงบก็บอกกล่าวกันไปนะคะ ทุกคน นี่เด้อ ดับ 9 ค่ะ ดับ 9 ก็ขอให้ดับมันใช้ดีนะคะ ดับใช้ดีเราก็จะเป็นประโยชน์กับ FC นะคะ เป็นประโยชน์กับ FC นะคะ แอดก็ โอ้ มอบให้แล้วนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาว เพราะว่าแอดก็ใช้สูตรนี้นะคะ ใช้สูตรนี้หลังจากที่ตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋เขวกันมาตั้งนานนะคะ ก็ได้สูตรนี้แหละค่ะ แอดก็นิ่งเลยนะคะ ไม่คิดสูตรใหม่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มคิดสูตรใหม่ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มคิดสูตรใหม่ออกมาแล้ว หลังจากที่พักสมองไปหลายเดือนนะคะ ก็เริ่มได้เคาะขี้เลื่อยแล้วนะคะ เลขดับ นี่เป็นดับของ FC นะคะ แอดก็ขอบคุณนะคะ โห ดับอยู่จริงๆ นะคะ ดับ 1 ดับอยู่นะคะ อันนี้ก็ให้ไปที่ดับ 2 นะคะ โอ้ เจ๋งเด้ สูตรเพิ่นก็เจ๋งเด้ค่ะ นี่สูตรเพิ่นเนาะ โอ้ สูตร FC ก็สุดยอดเลยนะคะ อันนี้ให้ไปที่ดับ 2 นะคะ งวดหน้าเดี๋ยวลองใช้ดูนะคะ งวดหน้าเดี๋ยวลองใช้ดับนี้ดูนะคะ ดับ 2 นะคะ เอาใครที่ใช้แล้วบ้างเนาะ ดับนี้นะคะ ใครใช้หรือยังคะ นี่ดับ งวดวันที่ 30 นะคะ วันพุธให้ไปที่ดับ 2 หลัก 10 นะคะ หลัก 10 พี่คนนั้นก็ดับแม่นนะคะ พี่คนนั้นให้ดับ 5 หลัก 10 นะคะ แกก็ดับแม่นนะคะ แต่ว่าแอดไม่มีนะคะทุกคน อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ ดับหลัก 9 ดับหลักร้อยให้ไปที่ดับ 9 นะคะ ดับ 9 เนาะ อันนี้เป็นดับของเรานะคะ ดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ ดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดับสูตรใหม่ของเรานะคะ ดับสูตรใหม่ของเรานี่นะคะ จะยังไม่ปล่อยนะคะ จะยังไม่ปล่อย ถือว่าดับอยู่ทั้ง 3 สูตรเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ มีสูตรหลบในอีกเด้อบาดนี้ <laughs> สูตรหลบในที่แอดเตือนว่าหกเบาๆ หน่อยนะคะ ยังปล่อยไม่ได้ค่ะ มันหลายสูตรเกินนะคะ เดี๋ยว FC สิเมาสูตร เข้าไปนะคะ ดับสูตรใหม่ของเรานะคะ นี่เอาให้เอาไปลุ้นทิปนะคะ ดับ 2 นะคะ นี่ดับสูตรใหม่ของเราเอาอยู่นะคะ เอาอยู่ อันนี้ก็ดับสูตรเก่าให้เทียบกันดูนะคะ 28 นะคะ 28 เนาะ 28 เอาอยู่หมดนะคะ ดับของเรานะคะ เอาอยู่หมด แต่ดับตัวนี้นะคะ อยากได้ไหมเนาะ ดับตัวนี้นะคะ ลองดูไหมคะ จะเริ่มใช้งานเลยไหมคะ ยังไม่หลุดค่ะ ยังไม่หลุด เหนียว เหนียวกว่าสูตรนี้อีกค่ะ เหนียวกว่าสูตรที่ 1 นะคะ เพราะว่าสูตรที่ 1 ยังหลุดใช่ไหมคะ หลุดไปงวดนั้นน่ะเนาะ ที่ออก 116 อะค่ะ แต่ว่าสูตรนี้ยังไม่หลุดค่ะ สูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะ แล้วก็สูตรที่ 3 นะคะ ยังไม่หลุดค่ะ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะ เอาอยู่บ่ ปล่อยเลยไหมคะ หรือว่ายังไงเด้อ คอมเมนต์มาได้นะคะ จะปล่อยเลยดีไหม แล้วก็ถ้าจะเอานะคะ เอาเลยแอดตอนชุดสรุปได้ ได้ เดี๋ยวแอดก็ เพราะว่ามันเป็นหลักร้อยนะคะ ซึ่งดับหลักร้อยนะคะ จะมีประโยชน์กับ FC มาก เพราะว่ามันดับคู่นะคะ มันดับควบไปเลยนะคะ ทั้งหน่วย มันหลัก ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยนะคะ คือ โอ้ มีประโยชน์มากๆ เลยนะคะทุกคน มีประโยชน์มากๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เอานี่ คงที่ดับไว้ให้ FC ดูนะคะ คงที่ดับไว้ให้ FC ดูเนาะ ดับหลักหน่วยนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ ดับหลักหน่วยให้ไปที่ดับ 6 ค่ะ ดับหลักหน่วยให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ดับหลักหน่วยของเราให้ไปที่ดับ 6 ค่ะ เด่นล่างสุดยอดเลยนะคะ ตัวที่เอามาทำหลักร้อยนะคะ ดับอันนี้ดับ 2 นะคะ ดับ 2 นะคะ ดับ 2 ดับหลัก 10 ดับ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยดับหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยดับหลักร้อยหลักใหม่นะคะ ถ้า FC บอกว่าโอเคนะคะ และสูตรนี้เหนียวกว่าสูตรนี้อีกค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะ สูตรที่ให้ 2 อ่ะ ยังไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุดเลย สูตรที่ดับ 2 ยังไม่หลุดนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ยังหลุด เห็นไหมนี่ ยังหลุดแล้วนะคะ หนึ่งงวดนี่ สูตรนี้ยังหลุดนะคะ นี่นะคะ ให้ไปที่ดับ 9 นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนั้นยังไม่ทันคิดค่ะ คิดบ่ทัน อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ตัวไหนเข้าบ้างนะคะ ก็เต็มๆ กันไปนะคะ สูตรนี้นะคะ เต็มๆ กันไปเลยนะคะ 07 ใช่ไหมคะ 07 นะคะ 07 เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ชุดล่างของเราตรงๆ นะคะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับนะคะ แอดว่าแล้ว ดีนะ ไปใส่ชุดอันนี้ไว้ค่ะ โอ้ แต่ว่าใจมันยังว่าเนาะ เซนส์แอดตายจริงๆ แอดชอบตัวไหนทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้คะทุกคน แอดชอบตัวไหนทุกคนสังเกตว่ามันจะไม่มาค่ะ หลัก 10 หลักหน่วยนะคะ หลัก 10 หลักหน่วยเรียบร้อยค่ะ ของเรานะคะ แน่นอนค่ะ เรียบร้อยนะคะ เอ้า มีดีที่ล่างแล้ววะ ตอนนี้นะคะ ยึดหลักสูตรล่างไว้เลยทุกคน ตอนนี้ยึดหลักสูตรล่างไว้แล้วนะคะ ใครที่ไปชุดที่แอดตัดให้นะคะ สามงวดติดนะคะ สามงวดติดเนาะ โอ้ ชน 65 ไม่มานะคะ นี่ไปเป็นไปข้างหน้านะคะ แต่ว่ามันมี 7 นะคะ มี 7 ตัวนี้เนาะ มาดูนะคะ เต็มเต็มค่ะทุกคน นี่ FC เขามาดูอยู่นะคะ ว่าตัวไหนชนเยอะนะคะ มันก็ 0 ใช่ไหม เออ แม่นความเพิ่นเด้เฮ้ย 0 นะคะ แล้ว 7 กี่ตัว 7 หนึ่ง สองตัว เออ 7 น้อยนะคะ 0 2 นี่ไง 2 ต้องหลายตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเนาะ 0 ก็สี่ตัว 2 ก็สี่ตัว โอ้ ทำเป็นไอ้นี่ได้เลย 702 นี่ทุกคน นี่นะคะ 567 นะคะ 567 ของเรานะคะ ตรงๆ นะคะ ชุดนี้ตรงๆ ไม่ต้องกลับค่ะ เต็มๆ เลยนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ เข้าไปเต็มๆ นะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ ถ้าใครไปตรงๆ ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ ถ้าตัดที่ FC บอกนะคะ โอ้ย 15 บาทตรงๆ ล่าง คุ้ม คุ้ม จังได๋ก็คุ้ม อ้าว นี่นะคะ เข้าไปที่ 7 นะคะ หลักร้อยของเราก็ อันนี้เข้าไปที่โต๊ดนะคะ อันนี้ก็เข้าไปที่โต๊ดนะคะ ทุกคน เข้าไปที่โต๊ดนี่นะคะ 207 นะคะ น่าเสียดายมากๆ แต้มแอดไปไม่ถึง 9 นะคะ แต้มแอดไปไม่ถึง 9 ค่ะทุกคน โอ้ แต้ม 9 นะ เสียดายค่ะ แต้มแอดหลุดนะคะ แต่โอ้ย แต้มคุณปูหน้าบ่แม่นเข้าอยู่อะ เอานี่นะคะ โอ้ นี่เห็นไหม ตัวเน้นที่แอดเน้นให้นะคะ 7 กับ 5 นี่นะคะ แอดไม่มี 2 ค่ะ แอดเริ่ม 703 นะคะ 703 โอ้ย เสียดายค่ะ บ่หันสามตัวตรง จะแม่นเฮ็ดบาปข่อยเนาะ สูตรบนของเรานะคะ 67 นะคะ สูตรบนของเราลงล่างไปหลักร้อยอีกแล้วนะคะ สูตรนี้ไปหลักร้อยอีกแล้วนะคะ หน่วยบนกับหน่วย 10 ชนกัน ไปหลักร้อยอีกแล้ว เข้า 07 เน้นๆ ไปด้วยนะคะ โอ้ย บ่มี 02 ค่ะ เริ่มสตาร์ท 03 นะคะ ทุกคน เริ่มสตาร์ท 03 นะคะ ตอนนี้เราใช้ได้อยู่สูตรเดียวนะคะ สูตรของแอดก็คือสูตรล่างนะคะ หวยสูตรล่างและแน่นอน เรียบร้อยนะคะ เต็มๆ นะคะ 7 นะคะ นี่ที่แอดเน้นให้นะคะ นี่ที่แอดบอกว่า 6 เบาๆ หน่อยนะคะ นี่มันให้ 6712 นะคะ โอ้ มันกอดคอกันมาเองเลยนะคะ ทุกคน นี่มันกอดคอกันมาเอง โอ้ สามสี่ตัวแตกเลยตัวไหน 027 นะคะ 027 กอดคอกันมาเองเลยนะคะ หลักร้อยของเราเต็มๆ ค่ะ เข้าเน้นๆ เลยนะคะ ที่แอดเน้นให้นะคะ 4 ไม่มาค่ะ ตายแล้ว เม็ดเดียวข่อยไปไม่ได้แล้วนะคะ เม็ดเดียวแอดไปไม่ได้แล้ว อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาก็เข้าเต็มๆ ไปที่ตัววิ่งรูด น่าเสียดายนะคะ ที่อาจารย์ให้นะคะ อาจารย์ให้ 17 มา 07 นะคะ อาจารย์ให้ 17 มา 07 นะคะ นี่นะคะ แอดตัดชุดนี้นะคะ ทุกคนเสียดายมากๆ นะคะ เนี่ยที่แอดลังเลนะคะ เพราะ 89 ชน โอ้ ที่จริงอันนี้เราโอเคแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ แอดก็เน้นให้ล่างนะคะ 57 นะคะ ทุกคนเนี่ย แต้มแอดมันไม่ถึง 7 ค่ะ ถ้าแต้มแอดถึง 7 แอดก็ 07 ลงมานะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ เนี่ยเนาะ อุตส่าห์ 7 อุตส่าห์ตั้งหลักพวกนี้ไว้แล้วนะคะ อันเนี้ยพวกนี้แอดไม่ค่อยมองนะคะ โอ้ เสียดายค่ะ มันเอ้ย อันนี้ก็ถ้าแต้ม 9 ก็เรียบร้อยนะคะ เอานี่ละค่ะ หัดทำไปนะคะ สักวันก็สิได้เป็นอันนี้กับเขาละเบิ่งทรง นี่นะคะ เอา 03 ลงมานะคะ นี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเรา โอ้ บ่มี 02 หามัน แอดบ่มี 2 จักตัวค่ะทุกคน เออ เป็นตาซังค่ะ เอามดแดงมันมาแต่ไสล่ะ สูตรหลานนะคะ สูตรหลานก็เข้าไปที่อันนี้ อันนี้หลานไม่เข้านะคะ หลานก็หลุดสองงวดติดแล้วนะคะ ไปฮานอยหมดนะคะ ของหลานนะคะ แต่ว่านะคะ เลขติดบนล่างของนางนะคะ อู้ นี่สูตรนี่คือหลุดแท้ เลขติดบนล่างของนางนี่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ เด่นบนของนางกลับมาแล้วนะคะ นี่เด่นบนของนางกลับมาแล้ว เห็นไหมนี่ 2 นะคะ หลักหน่วยนะคะ 2 ไปหลักหน่วยนะคะ ทุกคน 2 ไปหลักหน่วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ โอ้ อันนี้ล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับเนาะทุกคนเนาะ อุ้ย แอดนี่ละ งวดหน้าแอดสิไปสูตรล่างนี่ละ อุ้ย แอดมั่นใจแล้ว เรารู้ทิศรู้ทางของมันแล้วเนาะ ตัวช่งตัวชนอะไรมันไม่เกี่ยวนะคะ มันอยู่ที่ตัวประกบแน่นอน เออ บาดนี้ อย่าพากันไปอันกังวลใจเนาะทุกคนเนาะ ต่อไปเราก็เนี่ย มันประกบตัวไหน 25 บาทตรงๆ เลยนะคะ เออ อย่าคิดยากเถาะเฮาบาดนี้ <laughs> งวดหน้าเนี่ยสิเอาชุดเต็มเลยนะคะ สิเอาชุดเต็มเลยค่ะ เรารู้ทิศรู้ทางแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทำมาสามงวดนะคะ เราก็ยังไม่มีประสบการณ์นะคะทุกคน สามงวดเองเนี่ย สูตรล่างตรงๆ เนี่ยค่ะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับนะคะ ตรงๆ ไม่ต้องกลับค่ะทุกคน แต่แอดก็บ่กลับเด้ล่ะ แต่ก็บ่ได้ทุนคืนค่ะ เพราะว่าไปเสียสามตัวนะคะ ขาดทุนค่ะ ขาดทุน ขาดทุนเลย โชคดีนะคะที่ดักชุดอันนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ยังว่าข่อยสิไป 5 บาท โอ้ ดีนะไม่ใส่ไป 200 300 โอ้ ก็นี่นะคะ 07 นะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะ เลขติดบนล่างหลานนะคะ พลาดบ่ได้ นี่แหละของแอดใช้ได้ชุดนี้นะคะ ของแอดตอนนี้สูตรแอดใช้ได้ชุดนี้เนาะ สามตัวได้หลักร้อยนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วยยับเยินเลยนะคะ โอ้ คิดยากอีกแล้วแอด สูตรหลานก็ใช้ได้ตัวนี้นะคะ เด่นเนาะ อาจารย์ปัญญาก็เข้าเด่น 67 แต่ว่า 67 นะคะ 67 ช่องเราชนกันเยอะมากเลยนะคะ 67 ชนกันสนั่นผันเมืองเลยนะคะ นี่อาจารย์ปัญญาก็เข้าไปที่เด่น น่าเสียใจนะคะ 07 นี่นะคะ มันมาเนาะ มันมา 07 นะคะ อุ้ย แต่เสียดายค่ะ นี่นะคะ ใครได้ไปเนาะ ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนนะ เลขดับก็ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทวนให้ FC ดูอีกรอบ เลขดับนะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะ ส่วนสูตรนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ สูตรนี้เนาะ เดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เจอกัน เดี๋ยวเจอกันค่ะ เทียบชน ถ้ามันดับอยู่ดับโอเคนะคะ แต่ว่าเหนียวมากค่ะ แอดจะมอบให้นะคะ แอดจะมอบให้ เอามาลงช่องนะคะ เอามาลงช่อง สายกงสายกอบกะซ่างเพิ่นเถาะเนาะ แบ่งปันกันไปนะคะ <coughs> สิแบ่งปันหยังหลายแท้วะติ เอานี่แหละเป็นผลประโยชน์กับ FC นะคะ จะได้ประหยัดถ้ามันเอาอยู่นะคะ ถ้าเอาไม่อยู่ก็ขออภัยนะคะ ทุกคนนี่เด้อ นี่นะคะ ถ้าดับหลักร้อยนี่แอดว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันดับหมดเลยนะคะ 9 นะคะ ทุกคน 9 นะคะ 9 เนาะ ดับ 9 นะคะ ดับ 9 ดับ 2 นะคะ ดับ 2 หลัก 10 นะคะ ดับ 9 หลักร้อยนะคะ ดับ 2 หลัก 10 ดับ 9 หลักร้อยนะคะ เจอสายแข็งนะคะ เจอสายแข็ง แอดก็อยากจะมอบให้ทั้ง 3 สูตรนะคะ หลักร้อย แต่ว่ากลัวแบบว่ามันเอาไม่อยู่นะคะ กลัวมันเอาไม่อยู่นะคะ มันเยอะเกินไปนะคะ เอาแค่สองตัวก็พอเนาะ หลักร้อยนะคะ ก็ขอให้มันดับอยู่นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าลงให้นะคะ ในชุดสรุปเด้อ ดับหลักร้อยนะคะ ดับ 6 นะคะ หลักหน่วยบน งวดต่อไปดับ 6 หลักหน่วยบน งวดต่อไปก็ดับ 2 นะคะ ดับ 10 บน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า